โอ้เครื่องตกฮะ ถามว่าเป็นอะไรไหม ไม่เป็น vivo V50 Lite ครับ ท้าทายทุกการใช้งานแบตเตอรี่ใหญ่จุใจ BlueVolt 6,500 มิลลิแอมใช้งานได้ยาวนานลำโพงคู่ดังสุด 400%ครับกรอบจอบางหน้าจอ AMOLED ที่สวยงามสู้แดดได้ดี และตัวเครื่องที่ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยครับและช่วงท้ายคลิปนะครับ เราจะมีสมาร์ทวอทรุ่นใหม่จาก vivo ด้วยกับ vivo Watch GT ครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับสูงสุดที่ 21 วัน มาพร้อมกับโหมดการออกกำลังกายนะครับการแสดงผลต่างๆ ที่สำคัญคือสามารถใช้เป็น NFC Access ได้ด้วย สวัสดีครับ ผมพัทจาก 3PAT Review ครับ ในมือผมนี้คือ vivo V50 Lite ครับ น้ำหนักไม่เยอะครับ แต่มาพร้อมกับความใหญ่จุใจของแบตเตอรี่ที่เป็น BlueVolt 6,500 มิลลิแอมความแข็งแรงคงทนนะครับ ทุกสถานการณ์ และที่สำคัญนะครับ เข้ามาพร้อมกับสีที่สวยงามแบบนี้นะฮะ ครั้งนี้มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีครับ คือสีทอง สีดำ และสีม่วงครับ ให้ทายว่าสีนี้คือสีอะไรฮะคำตอบนะครับ สีนี้คือสีดำ Phantom Black ครับ จะมีเฉดประกายม่วงๆในความเหลือบแสงบางจังหวะด้วยนะฮะ สีทอง Titanium Glow การผสมผสานที่เปล่งประกายของความแข็งแรงและความงาม สะท้อนความอบอุ่นยามเย็นหรูหราแบบเรียบง่ายแต่พรีเมียม สีดำ Phantom Black โทนสีที่ลึกและนุ่มนวลพร้อมประกายระยิบระยับ สร้างความสมดุลระหว่างความลึกลับและความปราณีต โดยมีความบางสุดเพียงแค่ 7.79 มิลลิเมตรเท่านั้น และน้ำหนักเพียง 197 กรัม แบตเตอรี่ครั้งนี้นะครับเป็น BlueVolt 6,500 มิลลิแอมป์ครับเทคโนโลยีแบตสูงสุดจาก vivo ในวันนี้ครับซึ่งบางแข็งแรงปกติแล้วใส่กับเรือธงเนาะวันนี้ vivo V50 Lite ให้มาครับซึ่งความบางของแบตเตอรี่เนี่ยส่งผลต่อความบางของตัวเครื่องด้วยนะครับเราจะเห็นว่าโปรไฟล์หรือว่า design language ของตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างบางมากนะครับและมีความแฟลตเรียบมากฝาหลังของตัวเครื่องหรือว่าหน้าจอเนี่ยจะเป็นความแฟลตเรียบมากๆเลยนะฮะ screen ratio ต่อ body นะครับสูงถึง 95%เลย สังเกตไหมว่าขอบหน้าจอเหลือน้อยมากๆในทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างด้านบนหรือว่าด้านข้างซ้ายขวาครับ ผมอยากให้ทุกคนดูความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้มากเลยนะครับ เขาบอกว่าความสว่างสูงสุดเนี่ยที่ 1,800 nits เลยนะฮะ เนี่ย <laughs> คือเห็นตรงนี้คือสว่างจ้ามากครับ เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ หน้าจอ AMOLED ที่ออกแบบขอบจอให้บางพิเศษขนาด 6.77 นิ้ว Full HD Plus จะแดดมากกลางแจ้งก็สีสดสว่างมั่นใจแถมสีดำที่ดำสนิท
お姉ちゃんも一緒に行かない？
และรองรับการสแกนนิ้วใต้หน้าจออีกด้วย อัตรา refresh rate หน้าจอที่ 120 Hz รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่หน้าจอลื่นมากและพิมพ์ลื่นครับ ทดลองปัดฟีด Facebook นะครับ ไม่โหลดไว้ก่อนด้วยนะ ดูกันแบบเรียลไทม์เลยครับ เราจะเห็นว่าการปัดที่ลื่นไหลนะครับ และรอโหลดไม่ได้นานในสมาร์ทโฟน rate ราคานี้ รองรับ Wi-Fi 5 GHz รองรับคลื่น 5G นะครับ ใช้งานเรื่องของการปัดฟีดโซเชียลได้หายห่วง และการพิมพ์นะครับ ลองดูนะว่าพิมพ์ลื่นมากๆ และค่อนข้างตรงเลยครับ ใครหาสมาร์ทโฟนที่พิมพ์ได้ตรงและลื่นนะผมไม่มีการตัดต่อหรือว่าเร่งคลิปในช่วงนี้เลยนะครับ เราพิมพ์ได้ลื่นไหลและเที่ยงตรงในทุกคำเลย ไม่ว่าภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย และคีย์บอร์ดนี้คือคีย์บอร์ดเดิมที่แถมมากับตัวเครื่องไม่ได้สั่งซื้อเพิ่มแต่อย่างใดครับ พิมพ์ได้รวดเร็วลื่นไหลแบบนี้ ใครชอบพิมพ์แชทคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนมันๆ รุ่นนี้เหมาะสมมากๆ ตัวนี้เนี่ยมีการติดฟิล์มกันรอยหน้าจอมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และมาพร้อมกับ SGS Blue Light Certification ครับ คือปกป้องดวงตาเราจากแสงสีฟ้าได้ด้วยนะครับ และขอบของกระจกหน้าจอเนี่ยยังมีความโค้งเป็น 2.5D เล็กๆ ด้วย แม้จอจะเป็นแฟลตเรียบนะครับ ดูข้างๆนั่นคือเรียบเลย แต่เราจะเห็นว่าขอบของหน้าจอเนี่ยจะมีการยกออกมาจากแชสซีของตัวเครื่องหรือขอบของ body เครื่องเล็กน้อยนะครับ และทำเป็นขอบโค้ง 2.5D เล็กๆครับ เพิ่มความหรูหราได้มากขึ้นนะครับ และเรารู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยเมื่อนิ้วโป้งปัดมาโดนขอบหน้าจอเนี่ยก็ละมุนนิ้วมากขึ้นครับ ส่วนของความแรงขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Dimensity 6300 ที่รองรับ 5G ช่วยทำให้การแชร์ภาพและวิดีโอเป็นไปอย่างลื่นไหลไม่สะดุดมอบประสบการณ์การใช้งานเล่นเกม และรับชมวิดีโอที่คมชัด ผ่านการออกแบบเสาสัญญาณรอบทิศทาง เพิ่มเสถียรภาพในการใช้งานยิ่งกว่าเคย นอกจากนี้ยังรองรับการใช้งานที่ราบรื่นยาวนานตลอด 50 เดือน พร้อมให้คุณเปิดแอปพลิเคชันหลายตัวได้พร้อมๆกัน โดยไม่จำเป็นต้องปิดแอปพลิเคชันพื้นหลัง ให้แรมมาเป็น LPDDR4X 8 และ 12 GB และ ROM หรือ Storage ที่เป็น UFS 2.2 256 GB ครับ นอกจากนี้ก็สามารถใช้แรมส่วนขยายได้ครับ อย่างรุ่น 8 GB ก็สามารถใช้ได้อีก 8 GB ครับทำให้เราสามารถเปิดตัวของแอปพลิเคชัน Background ได้ลื่นไหลและเยอะมากขึ้นครับ ในรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Funtouch OS 15 นะครับ ที่รันบน Android 15 การใช้งานปกติต่างๆ ลื่นไหลดีนะครับ ความเร็วผมว่าจากการใช้งานเนี่ยปัดหน้าจอนะครับ หน้าจอที่เป็น refresh rate 120 Hz และการใช้งานต่อเนื่อง สักระยะนึงที่ผมลองมาเนี่ยก็คือปัดหน้าจอลื่นไหลนะครับ ไม่รู้สึกว่าหน่วงหรือว่า lag ตอนที่เราใช้งานไปยาวๆ หรือแม้แต่กลางแจ้งในห้องที่ไม่ได้เป็นแอร์ก็ตาม หน้าจอยังลื่นปลื้ดๆแบบนี้อยู่นะ ถามว่า vivo V50 Lite เล่นเกมได้หรือเปล่า ขอตอบด้วยคลิปเหล่านี้ครับ ในเกมพื้นฐานทั่วไปความลื่นไหลของ frame rate ผมว่าอยู่ในระดับที่เล่นได้เพื่อความเพลิดเพลินนะ น้องๆเล่นเนี่ยเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโปรแกรมเมอร์อาจจะไม่ได้เหมาะนะครับ มี Ultra Game Mode ให้ใช้งานนะครับ สิ่งที่โดดเด่นก็คือเรื่องของลำโพงที่เป็นลำโพง Dual Speaker ที่ดังสูงสุดได้ที่ 400%ครับ และตัวของการเล่น ROV ก็ทำเรื่องของการจัดการพลังงาน หรือว่าการกินแบตเตอรี่ได้ดีฮะ อย่างตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าบันทึกหน้าจอเล่นไปนะครับ frame rate จะอยู่ที่ประมาณสัก 50 บวกลบ 50 กว่าๆนะครับ บางครั้งอาจจะแตะเฉียด 60 ย้ำว่ามีการบันทึกหน้าจอด้วยนะครับ ถ้าไม่บันทึกก็เรียกว่าแตะ 60 นิ่ง ๆ อยู่บ่อยครั้งครับ แม้จะมี mage มี carry มากหลายตัวในฉากเองก็ตามนะครับ ในความเห็นผมอ่ะมันเล่นได้นะ แต่ถามว่ามันลื่นขนาดตัวท็อปขนาด 2-3 หมื่นไหม ไม่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าเล่นเฉยๆ เล่นเรื่อยๆ เล่นได้อยู่ครับ ไม่ซีเรียส ไม่รู้สึกว่ากระตุกหรือว่ามีการ touch หน้าจอไม่โดนแต่อย่างใดครับ รุ่นนี้ยังมีความ touch หน้าจอได้ชัดเจน เหมาะกับการเล่นแบบทั่ว ๆ ไปอยู่นะครับ ซึ่งจบเกมไปเนี่ยใช้เวลาบันทึกหน้าจอตั้งแต่แรกเลยนะครับ ทั้งเกมนี้ประมาณ 10 นาทีครึ่งครับ แบตเตอรี่ลดไปเพียงแค่ 3%เท่านั้นเอง ถือว่าจัดการได้ดีนะ และอย่างเช่นตัวของ Call of Duty Mobile ครับผมเปิดเป็น Boost Mode ก็ได้นะ คุณภาพของกราฟิกปรับที่ระดับกลางได้สูงสุดครับ จะเห็นว่าเมื่อบันทึกหน้าจอเลยเนี่ย โอเค ความลื่นไหลอาจจะไม่ได้ลื่นปลื้ดนะครับ ปากกระบอกปืนหน่วงขึ้นอย่างชัดเจนครับ ไม่ได้แนะนำเรื่องของการเล่นเกมแนวนี้สักเท่าไหร่ครับ ถ้าคุณไม่บันทึกหน้าจอเล่นก็จะมีความลื่นไหลที่มากกว่านี้อีกเล็กน้อยครับ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire Call of Duty Mobile หรือว่า PUBG Mobile ก็เรียกว่าความลื่นไหลอยู่ในเกณฑ์ใกล้ๆกันครับ แต่ด้วยหน้าจอ AMOLED อ่ะมันก็ทำให้สีสันหน้าจอชัดเจนนะครับ แล้วก็เห็นศัตรูได้ค่อนข้างง่ายดายอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าจะเอาสมาร์ทโฟนแบบนี้เล่นเกมหรือเปล่า เล่นไป 10 กว่านาทีนะครับแบตเตอรี่ก็ลดไป 3%เหมือนกัน โคตรประหยัดแบตครับ ลองมาดูนะครับในส่วนของแบตเตอรี่จะแสดงขึ้นมาครับว่ามีแอปพลิเคชันไหนใช้งานอย่างไรครับ และรวมถึงสุขภาพแบตด้วยนะฮะก็เต็ม 100%ตรงนี้เนี่ย vivo เคลมถึง 5 ปีหรือ 1,700 ครั้งเลยนะครับว่าแบตเตอรี่จะสามารถใช้งานได้ดีฮะเปอร์เซ็นต์การลดไปไม่เยอะครับ เลื่อนลงมาดูเราจะเห็นนะครับว่าแอปพลิเคชันไหนกินแบตไปเท่าไหร่บ้างครับใช้งานได้หลากหลาย 1-2 วันนะค่อยๆชาร์จทีเดียวก็ได้ครับโดยการชาร์จนะครับรองรับการชาร์จเร็ว 90 วัตต์ vivo Flash Charge ครับอะแดปเตอร์และสายชาร์จแถมให้ในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับ ในเรื่องของความทนทานผ่านมาตรฐาน SGS 5 Star Drop Resistance และ Military Grade Certification ครับ ไม่ว่าจะเป็นการ drop จากที่สูงครับ drop ด้วยความสูงรูปแบบต่างๆ มุมองศาต่างๆ ก็ผ่านมานะครับได้ถึงระดับ 5 ดาวเลย และรวมถึงมาตรฐานทางทหารนะครับ Military Grade ที่ STD 810S ด้วยนะครับ แถมด้วยการป้องกันน้ำและฝุ่นที่ระดับ IP65 ด้วยครับ ดังนั้นโดนน้ำบ้างนะครับ เกิดอุบัติเหตุจากน้ำบ้าง ปลอดภัยหายห่วงครับว่าน้ำจะไม่เข้าตัวเครื่อง ใครอยากได้ AI vivo V50 Lite ใช้ AI ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI ในแกลเลอรี่นะครับ เช่นเรื่องของ AI Enhance ที่สามารถปรับภาพให้ชัดเจนมากขึ้น สว่างมากขึ้นได้ เป็นภาพแบบ HD มากขึ้นครับ หรือจะเป็น AI Erase 2.0 ครับ อย่างลบ AI นะครับ อย่างลบคนลบวัตถุต่างๆนะครับ ลบได้ง่ายดายครับ อย่างตัวคนเนี่ยสามารถ select แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ กดจึ้งเดียวลบคนทั้งภาพออกไปได้ครับ ไม่ต้องจิ้มวงทีละคนนะครับ หรือใครต้องการลบแต่ละคนนะครับ อยากเก็บใครบางคนไว้ในภาพก็ทำได้เช่นกันนะฮะ และรวมถึงตัวของ AI Circle to Search ครับ วงบนหน้าจอนะครับเพื่อค้นหาข้อมูลในสิ่งที่เราต้องการรู้ได้เลยนะครับไอ้นี่คือกระเป๋าอะไรนะครับรถรุ่นอะไร หรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนเนี่ยวงปุ๊บก็คือรู้ปั๊บนะครับ ผ่านการใช้งานร่วมกับ Google นะครับ และการใช้งานของ AI Skin Translation นะครับ แปลข้างหน้าเลยครับ แล้วเราต้องการแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็สามารถแปลได้ทันทีเลยนะครับเรียกว่า
เปิดตัว X200 Ultra และ X200S ในวันที่ 21 เมษายน
AI ครั้งนี้จัดเต็มนะครับในการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะ Circle to Search ที่หลายคนอยากใช้ ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับ vivo V50 Lite สำหรับเรื่องของการถ่ายภาพนะครับในหน้าเมนูหลักเราจะเห็นการซูมที่ 3 ระยะหลักนะครับเซนเซอร์หลักเนี่ยเป็น 50 ล้านพิกเซล Sony IMX 882 ที่เราคุ้นเคยกันดี ไว้วางใจได้ครับตัวนี้ฮะและอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นระยะที่ 0.6x Ultra Wide Angle ครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าก็ถ่ายได้ดีมากขึ้นนะ ถ่ายภาพแล้ว Mood and Tone ก็ล้อไปกับธีมของกล้องหลักนะครับ และคุณเนี่ยยังสามารถซูมสูงสุดนะครับได้ที่ระดับ 10x นะครับที่เป็น digital zoom
Echo, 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 echo. Everything I Everything I do, they echo, they echo,
มีโหมดกลางคืนให้ใช้งานนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับกล้องหน้าครั้งนี้ให้มาที่ 32 ล้านพิกเซลครับ Mood and Tone ที่ถ่ายมาเนี่ยก็เป็นในสไตล์ของ vivo ครับ มาแกะกล่องให้ดูกันหน่อยครับ วันนี้เราได้มา 2 สีนะ คือ Titanium Glow และ Phantom Black ครับ อุปกรณ์หลักในกล่องจะเหมือนกันนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว vivo Flash Charge 90 วัตต์ และสายเคเบิลชาร์จไฟแถมให้ในกล่อง แต่สีเคสจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็น Phantom Black เนี่ยเคสจะเป็นสีออกดำๆยางๆมากกว่า Titanium Glow จะเป็นแบบเคสใสครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือการรีวิว vivo V50 Lite ครับ ใครมองหาสมาร์ทโฟนแบตอึดจุใจเครื่องเบาเครื่องบางนะครับ หน้าจอขอบบางมากๆ และแข็งแรงคงทนน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาพร้อมกับ Smart Watch อีกตัวนึงครับ นี่คือ vivo Watch GT ครับ vivo Watch GT มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ 1.85 นิ้วที่ใช้งานเป็น Always on Display ได้ และมาพร้อมกับตัวเรือนที่แข็งแรงทนทานและหรูหราครับ ใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอย และมี digital crown หรือเม็ดมะยมที่ดีไซน์คล้ายกับนาฬิกาหรู ใช้วัสดุจาก Stainless Steel สามารถสั่งงานได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนหรือการกดที่เม็ดมะยม สีนี้คือสี Cloud White ครับ และก็จะมีสี Summer Black ให้เลือกด้วย ตัวนั้นจะเป็นสีดำๆอย่างที่เราคุ้นตากันกับ Smart Watch นั่นแหละแต่สี Cloud White ก็คุมโทนดีนะครับ สายถอดเปลี่ยนได้ หน้าจอ HD AMOLED ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นหน้าปัดทรงเหลี่ยมรุ่นแรกจาก vivo ครับ ให้ความรู้สึกคลาสสิกและหรูหรา เราสามารถปรับเปลี่ยน Live Wallpaper หรือว่าตัวหน้าปัดได้หลากหลายครับ เห็นปะเป็นแบบกลมเองก็ตามนะครับ แต่ว่าใช้พื้นที่ได้ค่อนข้างเต็มครับ ความเหลี่ยม ความลง gradient ของขอบโค้ง ค่อนข้างสวยงามครับ ไม่ดูแหลมทิ่มแทงมากจนเกินไป Always on Display หรือหน้าปัดติดตลอดก็ขึ้นอยู่กับหน้าจอหลักเราด้วยครับ เราสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ จากแอปพลิเคชัน vivo Health ครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบหรูหราคลาสสิกนะครับ จะเป็นแอนิเมชันที่มีความดุกดิกน่ารักนะ โอ้ยน้องหมาคอกี้ตรงนี้น่ารักจริงฮะการ์ตูนดุกดิกต่างๆ มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายครับ หรือใครต้องการเอารูปแฟนขึ้นในหน้าจอ <laughs> ช่วงนี้ผมว่าคงต้องแสดงความเป็นเจ้าของกันเยอะหน่อยนะฮะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เลือกให้เวลาขึ้นอยู่ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะ ความโดดเด่นครั้งนี้คือการให้ digital crown มาครับที่สั่งงานได้ง่ายมากขึ้นครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนถนัดมือขวาล่ะเนี่ยจะใช้งานยังไง ปุ่มเม็ดมะยมมันอยู่ฝั่งนู้นใช้งานยากใช่ไหมครับ ไม่ต้องกังวลไปครับ vivo คิดมาแล้วนะครับ คุณสามารถหมุนปรับเม็ดมะยมมาอยู่ฝั่งด้านนอกของข้อมือได้ครับ แม้คุณใส่มือขวาถนัดขวานะครับ เราก็หมุนเม็ดมะยมสั่งงานได้เหมือนกับคนที่ใส่ฝั่งข้อมือฝั่งซ้ายเลยฮะเฮ้ยชอบมากฟีเจอร์นี้ ในระหว่างที่คุณออกกำลังกายอยู่นะครับก็สามารถใช้งานฟังเพลงได้นะครับ ใช่ มีลำโพงในตัวครับ รองรับการ track ออกกำลังกายมากกว่า 100 รูปแบบบวกมี GPS ให้ใช้งานสำหรับการออกกำลังกายกลางแจ้ง ป้องกันน้ำที่ระดับ 2 ATM หรือว่า 20 เมตรครับ ใส่ว่ายน้ำได้เลย ในหน้าของการ track ออกกำลังกายก็จะประมาณนี้ครับ สามารถฟังเพลงไปออกกำลังกายไปได้นะครับเปิดผ่านลำโพงตัวเครื่องหรือหูฟังบลูทูธก็ได้ จุได้ประมาณ 1.5 กิกนะครับ และมี Daily Activity นะที่สวยงามครับครั้งนี้ ภาษาไทยฟอนต์สวยงาม กราฟิกสวยงาม สีสันเข้าใจง่าย และใช้พื้นที่หน้าจอ HD AMOLED ขนาด 1.85 นิ้วได้อย่างเต็มที่ครับ track สุขภาพได้อย่างเรียลไทม์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Heart Rate อัตราเต้นหัวใจ SpO2 ในเลือด ความเครียด หรือแม้แต่การนอนครั้งนี้ก็ track ได้เช่นกัน
ซึ่งการวัดการนอนเนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ คุณเคยเป็นไหมบางทีเราห้องมืดๆอ่ะอยากใส่สมาร์ทวอทในการ track การนอนของเรา ในบางครั้งอ่ะมันจะมีไฟเขียวๆอ่ะด้านล่างใช่ไหมกระพริบปิ๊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 บแสบตา แต่ vivo Watch GT ตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันที่ไม่ยิงแสงสีเขียวออกมาครับจะใช้เป็น invisible light ครับคือใช้เป็นอินฟราเรดนะครับในการยิงเข้ามาที่ผิวเราแทนฮะเล็กๆ นิดเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะไม่เห็นแสงมารบกวนเรายามค่ำคืนนะครับตอนนอน ดังนั้นเนี่ยทำให้เรานอนมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและก็ไม่มีเสียงอะไรมากวนใจเรา และสามารถที่จะบอกได้ด้วยครับว่าเมื่อคืนเนี่ยผมนอนไปมากน้อยเพียงใดนะครับ snap ต่างๆ ก็รู้นะครับอีกหนึ่งอันที่ผมชอบนะสำหรับรุ่นนี้นะก็คือเรื่องของการใช้งานเป็น NFC Access นะครับเช่นอาจจะเป็นบัตรเข้าคอนโดนะครับบางครั้งอ่ะเราอาจจะลืมเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถ Copy บัตรพวก NFC ผมลองแล้วนะครับบัตรที่เป็น Access กับคอนโดใช้งานได้นะครับบัตรพนักงานของผมเองใช้งานได้นะครับหรือจะเป็นตัวของคีย์การ์ดเข้าบ้านใช้งานได้นะฮะแต่ว่าตัวของบัตรเข้าหมู่บ้านเนี่ยที่สแกนสำหรับรถยนต์อ่ะไม่ได้นะเข้าใจว่าน่าจะคนละคลื่นหรือว่าคนละย่านความถี่กันนะครับเอ้ยสะดวกดีนะและก๊อปได้หลายใบด้วยนะครับแถมไม่จำเป็นต้องเข้าหน้าบัตรด้วยนะคือปิดหน้าจออยู่เนี่ยคุณสแกนปุ๊บคือใช้งานได้เลยนะครับ
มีไมค์และลำโพงในตัวโทรออกหรือรับสายได้ครับ กดเบอร์โทรออกได้เลย จะเป็นการโทรออกรับสายผ่านบลูทูธนะครับ คือต้องเชื่อมบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับ ในตัวนาฬิกาเองจะไม่มีการใส่ซิมการ์ดนะ แจ้งเตือน notification ต่างๆ ได้ครับ ฟอนต์ภาษาไทยสวยงาม แต่ว่าจะแจ้งได้ไม่ยาวมากเท่าไหร่นะ และฟีเจอร์ต่างๆ อีกหลากหลายครับ เช่นวัดเสียงรบกวนต่างๆ ใช้เป็นเข็มทิศดิจิตอลได้ หรือแม้แต่การเล่นเกมนะครับ เพลินๆ ได้เลย มีหลายเกมให้เลือกเล่นกันครับ ทัชหน้าจอได้หรือหมุนจากเม็ดมะยมก็ได้เช่นกัน ใครมองหาสมาร์ทวอทหน้าจอเหลี่ยมนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ แต่ว่าข้อสังเกตก็คือสมาร์ทวอทตัวนี้จะมีความเบาๆ และมีเสียงบ้างในบางครั้งที่คุณเขย่ามือครับ ถ้าไม่ได้เป็นคนที่ใช้ข้อมือเยอะนะครับ เช่นวิ่งเร็วๆ มีการสะบัดข้อมือเร็วๆ ก็จะไม่เป็นปัญหาในส่วนนี้ แต่เรื่องของ Live Wallpaper ต้องยอมรับว่าครั้งนี้ vivo ออกแบบได้ไม่แพ้ใครเลย ถ้าใช้งานแต่โหมดบลูทูธนะครับ ไม่ได้ใช้ GPS นะ เราสามารถใช้ได้สูงสุดที่ 21 วันเลยครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และการชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ครับ สายชาร์จมีแถมให้ในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่ม ดูข้อมูลและจัดการ vivo Watch GT ได้มากขึ้นด้วย vivo Health ผ่าน Bluetooth 5.3 Interface UI ในแอปคล้ายๆบน Smartwatch ครับ ดูง่ายสบายตาเข้าใจง่าย การเชื่อมต่อแอปวันนี้เน้นกับฝั่ง Android นะครับ
2ผลิตภัณฑ์วันนี้คุณชอบตัวไหน คอมเมนต์บอกกันได้ครับ ทั้ง vivo V50 Lite ครับ และ vivo Watch GT ครับรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อและโปรโมชั่นต่างๆ ดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมพัฒน์ 3PAT Review วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ